สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Volvo Volvo นี่ ขึ้นชื่อเลยนะ ผมนี่ ถ้าใช้ Volvo นี่บอกได้เลยว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ตัวนี้มีเรดาร์ด้วยนี่นะ มีเรดาร์ด้วยนะ นี่มีเรดาร์ด้วยนะ เรดาร์เบรกอัตโนมัติ เรดาร์ มีเรดาร์ด้วยเฮ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดาถึงว่าป้ายแดง2ล้าน1ตัวนี้ป้ายแดง2ล้าน1นะครับเราขายเพียง 345,000 บาท นะฮะ 345,000 บาท มองข้างมีไฟเลี้ยวตัวนี้ใหม่ใหม่กริปตัวนี้นี่กริปจริงๆ หน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดนะครับรับประกันรถระดับ 300,000 นี่เรารับประกันไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ 1.6 T T ก็คือ T5R ก็คือเทอร์โบ T5R เมื่อก่อนนะฮะก็เป็น T ก็เป็นเทอร์โบนะครับ 1.6 เครื่อง 1,600 ตัวนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้เครื่องไม่เน้นใหญ่แล้วเน้นเล็กแล้วก็แรง นะฮะสังเกตเลยพวก CRV ใหม่ๆตัว MG ใหม่ๆหรือว่ายี่ห้อไหน SUV นี่เครื่องจะ 1,500 กันหมดแล้วและยัดรอบยัดแคมยัดเทอร์โบเอา <coughs> นะฮะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ ตัวนี้ 345,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเดือนละ 7,000 นะฮะ6 ปีนะ 7,000 6 ปี นะครับ Volvo S60 T 1.5 T นะครับสวยๆเลยตัวนี้สวยเลยใหม่เลยใหม่เลยกริปเลย 300,000 กว่าบาทได้รถใหม่ 300,000 กว่าบาทได้รถปลอดภัยใครที่แบบให้ลูกหัดขับรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็น S60 ก็เป็นไซส์ไม่ใหญ่มากเป็นไซส์กลางๆนะครับไซส์กลางๆที่แบบ Volvo นี่บอกได้เลยครับมีลูกมีหลานนี่ต้องให้ใช้เพราะว่าประหยัดไอ้หนึ่งเดี๋ยวนี้เครื่องตัวใหม่ประหยัดแล้วด้วยแล้วก็ปลอดภัย ประหยัดปลอดภัยไปดูภายในกัน ประหยัดปลอดภัยภายในนี่อลังชางมากครับภายในนี่แบบหรูหราไฮโซ หรูหราหมาเห่าไฮโซ เบาะนี่แบบหนังแบบ ละเอียดนิ่มๆเหมือนแบบ หนังเขาเรียกหนังอะไรไม่รู้อ่ะคล้ายๆแมวน้ำอ่ะเหมือนหนังแมวน้ำอ่ะที่มันแบบ <coughs> พูดยากบอกไม่ถูกไม่ได้เก่งเรื่องหนังเพราะว่าเป็นพวกอนุรักษ์ เป็นพวกอนุรักษ์นิยม นะฮะก็ออปชั่นล้นๆนะครับปกติรถทั่วไปเนี่ย central lock นี่จะไม่มี นี่มีหมดเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะหนัง ความปลอดภัยก็ Airbag ABS นะครับเบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้ไฮโซนะครับ เบาะหนังแท้ไฮโซ คอนโซลหน้าคอนโซลกลางก็เหมือนนักบินอวกาศนะครับเหมือนนักบินอวกาศ เหมือนนักบินอวกาศนี่ฮะตัวล็อกก็จะมีปุ่มล็อกให้หมด ปุ่มล็อกให้หมด Volvo S60 นะครับ 1.6 S นะครับเบาะก็เป็นเบาะหลุมกระชับนะฮะนั่งได้กระชับนะครับ จะโยนจะอะไรเหมือน Battleship อะครับคือกระชับตัว กระชับตัวกระชับหัวไหล่นะครับ เบาะไฟฟ้า memory 3 จุดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะก็เป็นเบาะกระชับมากเลยนะ เบาะนี้เป็นปีกที่แบบลึกมาก เบาะ มีแอร์แบ็กด้วยแอร์แบ็กคู่นะฮะ มาดูจอความล้ำสมัยเห็นไหมฮะ เรือนไมล์นี่จะแบบโอ้โหอลังการมากจะบอกหมดประตูเปิด4บาน belt คนขับไม่ไร้ไม่ได้ล็อกอะไรฝากระโปรงปิดไม่แน่นเดี๋ยวอ๋อไม่ได้เปิดฝาโปรงฝาโปรงเปิดปุ๊บเดี๋ยวเปิดฝาโปรงดูนะฮะฝาโปรงอยู่ด้านซ้ายนะครับเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้ ฝาโปรงเปิดปุ๊บเนี่ยนะแดงปั๊บเลยเห็นป่ะฮะเซ็นเซอร์รอบคันแบบเรดาร์เลยหน้าจอนี่เหมือนนักบินอวกาศเลยกล้องถอยมีพร้อมนะฮะ กล้องถอยมีหมดเซ็นเซอร์มีหมดเซ็นเซอร์108จุดมีหมดรอบด้าน ปุ่มสตาร์ทนะฮะ push start นะครับ start stop push start นะครับ กล้องหลังมีให้พร้อมนะครับ 300,000 กว่าบาทนี่ไม่ต้องหรูหราอลังการมากผ่อนเดือนละ 7,000 ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะฮะไม่กว่าเดี๋ยวไม่เกิน 7,000 ประมาณนี้หรอกพวงมาลัยก็ ครบ multifunction โอ้โห หน้าจอไฮโซมาก หน้าจอไฮโซมากไปดูเครื่องยนต์กันฝาท้ายไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้าฝาน้ำมันไฟฟ้า ผมวิ่งไปดูฝาท้ายให้ไม่ทันแล้วห้องเครื่องเลย จะ5 นาทีแล้ว มาที่ห้องเครื่องเลยนะครับ เฮ้ยอย่านะ อะไรวะ เปิด2 ทีเหรอ